สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ลมวีวีแต่เช้าพ่อใหญ่ดอนชวนว่าปะเฮายายไปสาปลาเบิ่งกันนะ ปลามันสิได้บ่นอ สูบตั้งแต่เช้าจนว่าสิฮอดเที่ยงเด้อค่ะทุกคน นี่ล่ะค่ะ สาน้อยๆสิมีปลาบ่ดอก จุดไฟผิงไฟไปนำ ลดแล้วค่ะน้ำลดครึ่งหนึ่ง อันดับแรกเราได้อะไร ได้กบค่ะทุกคน กบ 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 อาตาดอนดีใจได้กบตัวหนึ่ง โอ้ พุ่นน่ะ พอตะบกแล้วยายเลาก็จกเอาจกอีหยังบุทุกคน บ่รู้ว่าจกหยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาหน่วยนี้เป็นสาเก่าเด้อค่ะ บ่ได้ปล่อยปลาจักเทื่อสิได้ปลาพอโลพอคุบ่น่ะค่ะเนาะ พุ่นผู้หาก็หาเคลียร์ทางพุ่นเด้อค่ะ หลานพุ่นลูกหลานสามสี่คนมาหาแทงเอาปลาไหล ได้บ่บุ ยายเอิ้นมาจกหยังบิ๊กบิ๊กมาเบิ่งกันน่ะ จกหยังเบิ่งกันน่ะ แทงไปค่ะทุกคน บ่รู้ว่าได้บ่นอ จับไปแทงไป เอ้ย อะไรโผล่ขึ้นมากลางสระโอตายแล้ว ตาดอนตกใจหรือเปล่า มีแมวมาเต้นด้วยกะยายาย โอ้โอ้โอ้ตายตายตายได้ปลาตัวหนึ่ง แมวหยาดกินปลาซะเนาะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามจ้า